น้อง
ครับ
ดูดูพี่พี่เจ้าของตึกดูดูดูเสื้อดูเสื้อเดี๋ยวไม่มีรูปตึกด้วยเห็นไหม
พี่เป็นเจ้าของตึก
ไม่ เจ้าของตึก baiyoke ไงรู้จักตึก baiyoke แต่ไม่รู้จักพี่
ใช่
วันนี้พามากินข้าว
จริงเหรอ
ใช่ใช่อันนี้ติดไมค์ไปด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องติดไว้ตลอดเวลา
เหรออ่ะงั้นตามพี่มาตามมาครับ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 อุ้ยถือไว้แป๊บนึงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โปรโมชั่นเรามีเนาะ
มีค่ะมีเยอะเลยค่ะใช่
มีแบบ กลางวันวันธรรมดาเท่าไหร่นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะสี่เก้าเก้า
ค่ะ อ่าฮะใส่แว่น
แล้วถ้าเกิดแบบใส่แว่นน่ะ
ใช่มีโปรชั่นแพ็คคู่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
สองคนก็แบบว่าพันหนึ่ง
สองคนก็จะ
แบงแบง
ลดใช่มีเงินทอนใช
อะไรเก้าแปด
เก้าเก้าแปด่อ๋อ
เอ๊ะแต่พี่
ฮะ
คือไอ้เมียยังไม่ให้ตังค์ออก
เอาแล้วเขายังไม่ได้ตังค์อีกเหรอพี่
จ่ายก่อนได้ไหม
ได้
เดี๋ยวพี่คืนให้
ได้ได้แต่ให้หนูจ่ายก่อนเนาะ
จ่ายได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่ต้องไปบอกใครนะเออแต่พัน
หนูจ่ายให้
พันแต่ถ้าคนคนเดียวก็ห้าร้อยบาทนี่ทอนอ่าขึ้นไปขึ้นไปทอนสองบาทหน่อยสองบาทสองบาทก็มีค่าสองสองบาท
ขออนุญาตนะคะ
โอเค
โอเคอันนี้พี่เก็บไว้นะไม่เปิดประโยชน์ตู้โทรศัพท์โทรศัพท์ขอเก็บไว้นะ
อ่ะได้ได้ ได้ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่คืนทีเดียวพันนึงนะ
โอเคได้ได้ได้
ไปกินข้าวกันครับ
โอเคค่ะ
ลุเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้านายได้ออกทีวีด้วย บอกบอกเข้าไปนี่เจ้าเจ้าของโรงแรมใช่ไหมบอกเข้าไป
ใช่ค่ะเจ้าของแรม
ใช่ไหม
baiyoke ค่ะใช่ตึก
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เคยโม้เนาะ
ไม่เลยค่ะ
ดูเสื้อสิ
ไม่เลย
ดูเสื้อใช่ไหม
ใช
เสื้อ่แต่เดี๋ยวให้ดูใส่แว่นก็สวยถอดแว่นดิ
อ่ะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงตบมือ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 แต่โคตรอ่ะแล้วทำไมเป็นโสดอ่ะ
เพราะว่าอยากเป็นโสดแล้ว
อ๋ออยากเป็นโสดแล้วพี่อ่ะ
ใช่
ก็ไม่โสด
แต่ใช่ใช่แล้วเจเจดุด้วยนะ
พูดถึง
อ๋อเหรอ
ขี้บ่น บอกสิเจ้านายจะดีไหมจะดีไหมเจ้านาย
ใจดีค่ะ
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่มาอย่าอย่าบอกเจ๊นะ
ได้ค่ะ
ไม่มีใครรู้หรอก
อ่ะถ้าไม่มีโปรถ้าคนไม่ใส่แว่นมา
ก็มาได้ครับคือจริงโปรใส่แว่นเนี่ยทำไปเพราะว่าจะได้เอาไปอ้างเมียเฉย
มีโปรได้ไหม อ๋อแต่จริงๆธรรมดาก็คือใส่ได้ถ้าวันไหนหนูอยากใส่คอนแทคก็คือมากินได้
ไม่ได้เกี่ยวข้อง ใช่คือต ได้ได้ได้คนเดียวก็สี่เก้าเก้าแต่ต้องมาวันธรรมดากลางวันเท่านั้นนะ
พื้นหัส กลางวันเท่านั้นด้วย
ใช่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 เมื่อเช้าผม ออกข่าวด้วย เจ้านายได้ออกทีวีตบมือหน่อยตบมือหน่อยเออเจ้านายได้ออกทีวีเนอะ วันนี้คนเยอะหน่อยเนี่ยมีข้าวนะมีทุกหลายอย่างนะกลางวันเนี่ยปกติก็จะแบบว่าคนทำงานออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยหรือว่าอะไรมากินให้มากินให้มากินเฉพาะกลางวันนะคนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามีทอนด้วยใช่ใช่แต่ถ้าน้องมาไม่ต้องเสียตังค์พี่เลี้ยง
อ่ะก็จะกินตรงนี้ มีข้าวข้าวมีทอน โอ้เลยเหรอ
ใช่แต่เมื่อกี้ขอโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนะ
เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรค่ะ
เป็ดเป็ด
เออ
เป็ดด้วย
ตัวเลย
อันนี้อร่อยต้องมาตักนะเป็นชาบูน้ำตกนะ
อ๋ออันนี้คืออะไรคะชาบู
ดูวิวดูวิวด้วยด้วยนะมีส้มตำด้วย
นี่
และพี่อ่ะเป็นเจ้าของร้านเจ๊แดงส้มตำด้วย
อ๋อจริงเหรอ
ที่มีคอหมูย่างอร่อย
อ๋อใช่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 
ใช่ใช่คนอะไรมันขี้โม้ได้เนาะ
ไม่โม้ไม่โม้เรามันเป็นมันเป็นความจริง
ไม่โม้เอาเรื่องจริงนะ วิดีจังเลย
ดีเลยวิวสวยมาก
เดี๋ยวเข้าไปดูช่องน้องเขานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องหนูนะคะ